สวัสดีครับผมช่างใหญ่กำเนิดนะวันนี้จะมาสอนตัดผมรองทรงสูงนะครับ ลูกค้าขอสั้นหน่อยนะครับเนื่องจาก จะจะไม่ค่อยได้ออกบ้านนะ ดูเลยนะครับ
ตัวติดเคอร์ฟิว
กลัวติดเคอร์ฟิวนะครับ กรอบทรงขึ้นกรอบทรงก่อน นะครับนี่ประมาณนะครับ ไหน เลยจุดขมับขึ้นไปนิดนึงครับ ช่วงนี้อากาศก็ร้อนครับ ขึ้นกรอบทรงให้มันชัดเจนนะครับแล้วเลี้ยวลงมาเลยนะครับเหนือไปหูเลยนะกรอบทรง ง่ายๆ
แต่ที่อย่าบอกอย่าตกใจสีผมนะบอก
ลูกค้าเซลมาว่าอย่าตกใจสีผมนะ
มันมีหลายสี
มันมีทั้งสามสี สี่สี ช็อกโกแลตก็มีปนกันมั่วหมดเลย
บอกตอนตัดเมื่อสี่สิบปียังดำอยู่
เมื่อเป็นลูกค้าเก่าแก่นะครับเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว ตอนที่ช่างใหญ่ไม่เปิดร้านนะ ตอนนั้นลูกค้าเป็นหนุ่มอยู่ เป็นลูกค้าเก่าแก่ ซึ่งช่างใหญ่ตัด ครับให้กับพี่เขาเนี่ยตั้งแต่ราคา หัวละร้อยใช่ไหมพี่ หัวละแปดสิบหรือหัวละร้อยผมจำไม่ได้
แปดสิบ
เออแปดสิบบาทนะครับ เมื่อยี่สิบสี่ปีที่แล้วนะ ตัดหัวละแปดสิบบาท ก็อยู่ในซอยนี่แหละนะครับอยู่ในซอยพหลโยธินห้าสิบสองนี่แหละ นะครับ เราขึ้นข้างขวายังไงก็ขึ้นข้างซ้ายอย่างนั้นแหละครับ กรอบทรงอยู่นี่นะครับกรอบทรง อยู่ข้างนี้อยู่ข้างนะครับกรอบทรงครับขึ้นกรอบทรง ไถกรอบทรงให้มันขาดนะ นะครับ กรอบทรงตรงนี้ พยายามไถให้มันขาด มันจะได้เห็นความสูงชัดๆนะครับ
อันนี้ที่เก่าที่สุดเนี่ยเป็นอันดับที่อะไรเนี่ย
อะไรนะ
มีมีอันดับไหม
อันดับอะไร
ลูกค้า
ไม่ไม่ไม่ได้จัด
ที่ตัดมานาน ไม่ตัด
ใช่
ของผมเนี่ยอยู่ประมาณอันดับที่อะไร
น่าจะระดับที่ไม่เกินระดับที่สิบอ่ะ
ไม่เกินเหรอ
ใช่
จะมีก่อนหน้านี้เหรอ
มี แต่ไม่รู้ใครก่อนใครหลังนะ นะครับขึ้นลงขึ้นความสูงเรียบร้อยแล้วก็ตรวจความสูงว่าสองข้างเท่ากันไหม ช่างใหญ่ใช้รองฟันเบอร์หนึ่งนะครับ ช่างใหญ่จะใช้รองฟันแค่สามเบอร์นะ ตวัดขึ้นมาเลย ปกติเราไม่ได้ตัดสั้นขนาดนี้นะ ตัดเป็นรองทรงต่ำนะครับปกตินะ แต่วันนี้เมื่อมีการเปลี่ยนทรงนะครับ ก็ต้อง ให้ลูกค้าสั้นขึ้นมาหน่อย นะครับเพื่อประกาศนะครับ ตอนนี้กทมเขาก็ ประกาศนะครับให้อยู่แต่บ้านนะ นะครับแล้วก็ เดี๋ยวมีการประกาศเคอร์ฟิว ยิ่งต้องประตัดผมสั้นๆเลยครับ จะได้ไม่ต้องออกบ้านนะ กินข้าวที่บ้านกัน กดหูลงครับตรวจขึ้น แต่เปลี่ยนรองฟันนะครับเป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะ ไถข้างล่างเลยครับเนาะ ไถใช้มุมบนเลื่อนไถ ตวัดขึ้นไป เนื่องจาก ศูนย์จุดห้า เป็นฟันที่ที่ละเอียดนะครับถี่นะ แล้วก็ใช้มาเก็บงานด้านล่างเลยนะครับ เก็บอ้อมหัวแค่นี้เอง ไม่มีอะไรเยอะ กดหูลง ไถ ไถอ้อมหู กดหูลงครับถ่ายอ้อมหู กดหูลงครับถ่ายอ้อม ทีนี้ช่างอยากจะนะครับเก็บปีกออกนะ ครับช่างอยากจะเก็บปีกออกนะครับ ข้างบนซอยสั้นด้วย เอาออกสักครึ่งนึงนะ
ก็ ดู
หืม
ดูกำลังดี
ออกกำลังดีนะ ลูกค้าก็โยนนะครับการตัดสินใจมาให้เราใช้ให้ให้ลูกค้าให้ช่างนะ ช่างก็ซอยออกสักครึ่งนึงก็พอนะครับ ดูเหลี่ยมมุม เหลี่ยมมุมไม่มีแล้วเจอแต่ผมขาว มองไปนี่ผมขาวเพียบเลย
หกสิบสี่แล้วบอกเขาเลย
หกสิบสี่แล้วเหรอ
เดี๋ยวเขาหาว่า ทำไมผมขาวเร็ว
หกสิบสี่ก็แก่แล้วสิ
ก็แก่
อ๋อแก่แล้วนะ รู้ตัวไหมว่าแก่นะ
แต่ดูหน้าไม่แก่
ดูหน้าไม่แก่แล้วใช่ไหมหลอกลวงวะเนี่ย <laughs> หลอกหลอกคนข้างบ้านเนี่ย ทายอายุผิดนะ เก็บปีกออกอย่างเดียวครับออก เป้าหมายคือปีกนะครับเชื่อม เราเชื่อมระหว่างกรอบทรงปัตเตอร์เลียนกับผมข้างบนนะ แต่เราจะซอยเชื่อมอีกนะครับ เอียงหวีครับเดินหวี ครับหงายหวี มองกระจกด้วย ซ้ายขวาสูงเท่ากันไหมตรวจดู โอเค สูงล้ำ นี่ก็ นะครับ นะครับ ตรงนี้ครับยังยาวๆอยู่ก็ ค่อยไถออกครับ ค่อยๆครับ ใช้หวีปลายหวีนะครับด้านถี่นะ มันจะล็อกเส้นผมได้แน่นกว่านะครับแล้วก็จะทำให้ ผมมันไม่เคลื่อนตัวนะ ตอนโดนไถมันจะไม่เคลื่อนตัวนะครับ มันมีเทคนิคของมันอยู่ ช่างใหญ่วันนี้ไถนะครับรองทรงสูงไถนวลกลืนนะครับ ซอยสั้นเป็นธรรมชาตินะครับแปลว่าไม่ขาวนะ เป็นงานรองฟันและผสมหวีนะครับ เปิดนะครับทรงด้วยรองฟันนะครับ เบอร์สองเบอร์หนึ่ง ศูนย์จุดห้าแล้วก็มาเก็บรายละเอียดด้วยหวีนะครับ ให้มันนวลกลืนนะครับให้มัน ดูสวยงามนะครับ ตรงนี้มันยังดำอยู่เราต้องดูให้ออกนะ เป็นช่างนะครับไม่อย่างนั้น ครับ มันจะไม่สวยนะพยายามดูครับ ครับตรงไหนไม่สวยก็แต่งออก เคลื่อนหวีขึ้นไปเลยครับปัตเตอร์เลียนไถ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  ไถไถไถแนบแนบเลยตรงนี้เป็นหลุมนะครับเป็นหลุม เป็นหลุมด้วยผมก็ดำด้วยขาวผสมกัน ครับมันจะหลอกตาเหมือนเหมือน เหมือนเป็นหลุมนะ บางจุดก็เป็นหลุมจริงๆบางจุดก็ไม่ใช่นะ บางจุดก็เป็นผมที่ขาวนะครับดูตรงนี้มุมนี้หน่อย ไถ ค่อยๆขยับหวีขึ้น นะครับ จะให้ลูกค้าอยู่ขั้นต่ำนะครับสามเดือนนะ ตรงนี้นะครับ หมดละสวยละ ท้ายทอยนี่ก็ นะครับ กด ล็อกออกก่อน ครับไถออก ครับเทคนิคของช่างใหญ่นะถ้าอยากจะปัดกวาดเศษผมนะครับออกให้หมดเลยนะครับ เพื่อให้ลูกค้านะครับไม่เกิดการระคายเคืองนะครับ หน้าตาเขาก็ปัดมา นี่เป็นเทคนิคส่วนตัวนะเพื่อนๆนะ นะครับ เพราะช่างใหญ่นะครับตอน นั่งให้ให้ช่างเขาตัดผมเนี่ย เกิดผมจะร่วงหล่นที่หน้านะแล้วมันจะคันยุบยิบยุบยิบนะครับ นะครับถ้าทำการปัดกวาดออกก่อนมันจะดีมากเลยแล้วค่อยฉีดน้ำซอยมันจะง่าย ลูกค้าไม่สะดวกให้เห็นหน้านะก็ดูเอานะครับเพื่อนๆนะ ข้างหน้านะครับตัดออกไปสัก นี่แล้วกันนะครับสักเส้นหนึ่ง ผมหล่นก็เก็บกวาดให้ลูกค้าหน่อย ครับ ทีนี้เราก็ หวีหากรอบทรงเลยเฮ้ย หวีหากรอบทรง มีแล้วก็ตัด นะครับ ครับ สำคัญมากนะครับหวีหากรอบทรงแล้วตัดอ่ะ ถ้าเราไม่หวีหากรอบทรงเนี่ย ผมมันจะเหลือเป็นปีกนะ หวีหากรอบทรงแล้วก็ตัดนะครับ หวีครับขยับมาเรื่อยนะครับ รอบหัวนะครับ ช่างใหญ่ตอนนี้กำลังตัดตามเข็มนาฬิกานะ หรือว่าตัดอ้อมศีรษะนะครับ ตามกรอบทรงที่กำหนดไว้แล้วกันนะ สำคัญมากนะเพื่อนนะ ถ้าไม่เก็บมันจะเหลือครับ มันจะเหลือเป็นกันศาสตร์เป็นกระหังไปเลย ปีกมันจะบานขึ้นไปนะ นะครับทีนี้ก็มา ยกเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หมุนตัดเลยครับ หนึ่ง สอง สาม อ๋อสามใหม่ไม่หมด สี่ โค้งนิ้วตามลูกศีรษะหน่อย โค้งนิ้วตามลูกศีรษะนะครับ ห้าหก เจ็ด แปด เก้าหมดแล้ว ก็ไม่เอาสั้นมากนะประมาณนี้พอนะ เดี๋ยวจะเดือเกินไปนะจะแปลกตาตัวเองไงว่า ทำไมช่างตัดสั้นอย่างวะ ทีนี้ช่างช่างใจก็จะมาฟันปลาให้เพื่อนๆได้ชมนะ ฟันปลาในขอบ ทรงผมเนี่ยสับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าสับไปไปเลย ไปไวๆเลย นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านับไม่ทันนะ ไม่เธอต้องตามกันไกลมาดิ ตาม นับหนึ่งสองสามนะเพื่อนๆนะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ตรงกลางสับหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองแต่อย่าบางมากนะ หวีเข้าหาตัวเองเลยสับ ไปปลายพอนะครับไม่ต้องบางมากนะเอาประมาณนี้ก็พอเดี๋ยวลูกค้าไม่มีผมให้หวีอีก ยุ่งเลย หลังจากเอาลูกค้านะครับหลังจากลูกค้าไปสระผมนะครับก็มาเป่าเลยนะ เป่าไม่ต้องแรงก็ได้เป่า เป่าเสยไปหลังบ้านเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เป่าครับปากใดตามแปลงไปเลยครับ เป่าไป เปลี่ยนมือครับเปลี่ยนมือ เปลี่ยนไปนะครับจับไดมือซ้าย เปลี่ยนให้ไวนะครับอย่าช้า เป่าไปเลยหลังบ้านเลย เป่าไปเลย หลังจากนะครับ ตัดไดเสร็จแล้วนะครับก็เก็บปีกกรอบนะ นะครับ เห็นไหมที่ปีกอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าแบบมืออาชีพแล้วก็จะนะครับห่อมาเลย นะครับห่อมาเลยเก็บรายละเอียด หรือจะเกานะครับสำหรับคนที่ชำนาญเท่านั้นนะ เกานะครับเก็บขอบออกนะครับถ้าไม่มั่นใจนะครับก็เอาหวีเหมือนเดิม อย่างนี้ปลอดภัยกว่า มันปลอดภัยนะครับสำหรับ มือใหม่นะนะครับมันจะได้ไม่ต้องมา พลาดนะครับถ้าพลาดนี่ เรื่องใหญ่ยาวครับปีกนี้มานี้มุมกล้องตรงนี้ มุมกล้องให้ดูมุมนี้นี่ ผมจะเก็บนะครับ จะนอนหวีนะครับไล่ขึ้นถัดมิลสองมิล มิลสองมิลนะครับ พลิกหวีขึ้นหวี ให้เร็วครับ นะครับ นะครับ สำหรับผู้เชี่ยวชาญนะครับก็ เกาๆนะเรียกเกาๆนะ นะครับสำหรับ ผู้ที่เก่งแล้วเขาจะเกานะครับ แต่โอกาสพลาดก็มีสูงเหมือนเดิมนะครับ นะครับแนะนำอย่างนี้นะ ดีกว่านะค่อยๆกระดึบกระดึบนะ นะครับ เราอยากตัดผมได้ราคาเราก็ต้องตัดให้มันเนียบ ให้มันเนียบละเอียดละออนะครับ ทุกมุมทุกมิติ มันถึงจะได้ราคา เราฝึกนะครับฝึกไปเลยนะครับเพื่อจะได้ก้าว พัฒนานะครับ ก้าวหน้าฝีมือก้าวหน้าพัฒนานะ ดูซ้ายขวานะครับดูเห็นเหลี่ยมตรงนี้ไหมเนี่ย นะครับก็เกี่ยวๆเบาๆก็เบาๆก็ได้ นะครับ นิดๆนะครับมุมนี้นะ นะครับดูซ้ายขวาตรงนี้ดีดใช่ไหมดีดก็ ห่อๆเลยครับห่อปัตเตอร์เลียนก็ได้ห่อไปเลย ห่อๆไปเลยเนี่ยเกี่ยวๆไป นะครับถ้าพลาดก็จิกหัวลูกค้าเนี่ย ถึงหนังศีรษะเปลี่ยนทรงไปเลย แถมเงินให้แถมเงินลูกค้าไปด้วย ขอโทษขอโพยเขา นะครับลูกค้านะครับท่านนี้ก็ไม่ใส่เจลไม่ใส่แว็กไม่เอาอะไรเลยนะ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูเท่านี้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณลูกค้า นะครับที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอสอนผมลง YouTube แล้วก็ แล้วก็ขอให้นะครับคุณลูกค้า รอดพ้นจาก ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ โควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับตัดผมเก่งสวยๆต่อไปนะ ก็ชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอ ที่ช่างใหญ่อัปโหลดขึ้นทุกวันเลยนะครับก็ นะครับหลังจากทาแป้งเสร็จแล้วก็ปัดกวาดให้สะอาดแค่นี้เองจะใส่พอเมดมูสแว็กสเปรย์แข็งอะไรก็ว่าไปนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย